โปรแกรมฟุตบอลไทยลีก สองพันยี่สิบ นัดที่ หก สวัสดีครับเบากี้สารใต้มาแล้วครับพบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ ศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก สองพันยี่สิบ นัดที่ หก จะกลับมาฟาดแข้งอีกครั้งวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ ซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดครบทั้ง เจ็ด คู่ สิบเก้า กันยายน โปลิสเทโร เอฟ ซี พบราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสนามบุญญจินดาสเตเดียม ช่อง True Sport สอง และ True Sport เอช ดี สาม การท่าเรือ เอฟ ซี พบ บี จี ปทุมยูไนเต็ด เวลา สิบเก้านาฬิกา สนามแพทสเตเดียม ช่อง True for You และ True Sport เอช ดี สอง True Bangkok United พบสุพรรณบุรี เอฟ ซี เวลา ยี่สิบนาฬิกา สนาม True Stadium ช่อง True Sport สอง และ True Sport เอช ดี สาม วันที่ ยี่สิบ กันยายน เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด พบสมุทรปราการซิตี้ เวลา สิบแปดนาฬิกา สนาม เอส ซี จี Stadium ช่อง True for You และ True Sport เอช ดี สอง ตราด เอฟ ซี พบสุโขทัย เอฟ ซี เวลา สิบแปดนาฬิกา สนามตราด Provision Stadium ช่อง True Vision สามห้าเจ็ด พี ที ประจวบ เอฟ ซี พบชลบุรี เอฟ ซี เวลา สิบเก้านาฬิกา สนามสามอ่าวสเตเดียม ช่อง True Sport เอช ดี สาม นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี พบสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด เวลา สิบเก้านาฬิกา สนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาสเตเดียม ช่อง True Sport เอช ดี สอง